ในวันที่สิบเก้าดาวพระพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นเกษตรวันเดียวกันเลยดาวพระเกตเนี่ยก็เข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธอ๋อในเรือนการเงินคือบ้านพระพุธเป็นเกษตรอยู่แล้วแล้วดาวพระเกตมาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นคู่ขยันขยันหาอะไรขยันหาเงินเพราะกระดุมพระแปลว่าเงินขยันหาเงินแล้วขยันหาอะไรอีกนี่เลยค่ะมาอยู่ร่วมกับดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไม่ใช่ขยันหาเรื่องนะขยันหาลาภะคือลาภผลอ๋อลาภผลรายได้ตอนนี้คุณจะรู้สึกตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันเริ่มงกขึ้นนะอันเนี้ยคุณพฤกษ์เนี่ยเพิ่งจะมางกตอนนี้แหละเมื่อก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่าเออฉันก็ใจดีนะฉันก็นู่นช่วยนะนู่นนี้นะหรือต่างๆตอนนี้ไม่ใช่ไม่ช่วยนะแต่ฉันกว่าจะช่วยได้เนี่ยฉันคำนวณแล้วคำนวณอีกอ่ะเออเพราะว่าฉันเริ่มคิดเป็นมากขึ้นเริ่มคิดแบบโมเมนต์นึงอะไรต่างๆนานาของคุณมากขึ้นแล้วมันมีความแบบทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องต่อยอดเงินต้องต่อเงินนะงานต้องต่องานนะเพราะว่าการงานตอนนี้เป็นเกษตรนะเป็นมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะซึ่งมาถึงปลายเดือนก็ยังเป็นเกษตรอยู่นั่นแหละทำให้คุณรู้สึกว่าเงินต้องต่อเงินงานต้องต่องานทุกอย่างมันจะต้องขับเคลื่อนด้วยตัวเองคุณจะมีความคิดแบบใหม่บริบทในเรื่องของโหราศาสตร์จะสอนให้คุณรู้เลยนะเมื่อดาวพระเกตเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นดาวที่ hyper พอไปอยู่ในบ้านพระพุธเนี่ยพระเกตจะทรงพลังในเรื่องที่เกี่ยวกับความไม่หยุดนิ่งในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการเงินแต่ให้ระวังใจตัวเองในเรื่องของการใช้นิดนึงอ่ะใช้ส่วนตัวนี่แหละไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยให้ระวังตัวเองในเรื่องนี้ถ้าคุณระวังตรงนี้ได้การเงินเดือนนี้ไม่มีคำว่ารั่วไหลทุกอย่างจะดีเลิศมากอีกขาหนึ่งพิมพ์ต้องพูดว่าดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นดาวปุตะปุตะกระดุมพระเนี่ยคุณจะมีความโชคดีในเรื่องการเงินหลายหลายเด้งเลยถ้าตอนนี้คุณมีอะไรมีพลังงานที่ดีมีพลังงานที่บวก mindset คุณเปลี่ยนจากคนที่แบบมันเหมือนอึนมานานรับไม่รับทำไม่ทำหรืออะไรต่างๆมานานลังเลมานานดีกว่าไม่ชัดเจนในเรื่องของการตัดสินใจมานานในเวลานี้ถ้าคุณชัดเจนแล้วพุ่งเป้าไปเลยนะคุณตั้ง target ในชีวิตคุณได้ mindset คุณทำงานดีทุกอย่างดีโดยปริยายอันนี้บอกก่อน